สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีธนูในเดือนกันยายน 2564 ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับเรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนกันยายนเดือนที่ 9 ของปีนี้ 2564 นะครับ ปีฉลู ซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีนะครับ ภาพรวมคือ 5 ดวงครับ กลางๆค่อนไปในทางมากนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่การพยากรณ์ดาวประจำราศีเกิดนะครับของคุณ ซึ่งดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีนะครับ ขณะนี้จะมีการโคจรถอยหลังแล้วนะครับ จากราศีกุมภพศาสชะเข้าสู่ภพกระดุมพระนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ย ถอยหลังจากภพสังคมเข้าสู่ภพการเงินนะครับ หรือรายได้ มันก็แปลว่าตัวคุณเองเนี่ย จะมีการ ลังเล มีการที่ย้อนกลับมาคิด มาตั้งหลักนะครับ คือก่อนหน้านี้มันชิมลางนะครับ ในประมาณ 5 เดือนครึ่ง ที่คุณได้ก้าวล่วงไปเห็นอนาคตนะครับ ทีนี้มันหมายถึงโอกาสก็ได้ที่เราเห็นเนี่ย แต่เรายังทำเป็นรูปธรรมไม่ได้ หรือบางคนเนี่ยเป็นรูปธรรมแล้ว แต่มันได้รับผลที่ถอยหลังละ ถดถอย อยู่สภาวะถดถอย เพราะการถอยหลังหมายถึงการถดถอย หมายถึงการที่ย้อนกลับไปคิด ไป นั่งคิดพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง เพราะดาวพฤหัสบดีหมายถึงการตรวจสอบนะครับ การรอบคอบ ดังนั้นเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับคนธนู ดาวประจำตัวถอยหลังแบบนี้นะครับ หมายถึงตัวเองเนี่ยทำอะไรผิดพลาดแหละนะครับ ต้องย้อนกลับไปคิดไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอดาวเสาร์ เป็นเกษตรในภพการเงินนะครับ มันหมายความว่าการเงินก็ดีอยู่หรอก แต่ อัตคัด ในช่วง ไทม์ไลน์แรกๆเนี่ย คือหมายความว่ามันได้ระยะยาว 2 ปีครึ่ง แต่ว่ามันยังไม่ถึง 2 ปีครึ่ง ดังนั้นเนี่ย บางคนก็ดีขึ้นแล้วนะครับ บางคนก็กำลัง บางคนก็ยังไม่มีวี่แววเลยก็มีนะครับ เพราะมันได้2เดือน2 ปีครึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเลยมีแบบทุกช่วงอะครับ ทุกคนจะได้แต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกัน อยู่ที่แรงกรรม แรงกรรมในที่นี้หมายถึง การกระทำนะครับ ก็ใครทำมากก็ได้มาก ใครทำน้อยก็ได้น้อย อยู่ที่นั่นแหละครับ อยู่ที่การคิด การเลือก การตัดสินใจ และการกระทำ ทีนี้ดาวสองดวงนี้ถอยหลังมาเจอกันเนี่ย เป็นคู่เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในรอบปีนะครับ ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา ทีนี้ ดาวสองดวงนี้มันหมายถึงคู่พระคู่โจรด้วย หมายถึง จะต้องมีการขัดแย้งกันก่อน แล้วเกิดผลดีตามมาในภายหลัง หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ย เมื่อถอยหลังมาแบบนี้แปลว่า ผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือเนี่ยจะอ่อนกำลังไม่สามารถช่วยได้นะครับเราต้องยืนด้วยลำแข้งของตนคือดาวพฤหัสบดีก็หมายถึงตัวเองอยู่แล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูจะไปด้วยดีจะติดขัดจะล่าช้านะครับอย่างเช่นโดยเฉพาะคนที่ สอบ ทุกอย่างจะถูกเลื่อนครับ ถูกเลื่อนออกไปเนาะก็หมายความว่ารอการพิจารณารอการตรวจสอบรอการปรับปรุงรอการเปลี่ยนแปลงรอการนู่นนี่นั่นประมาณนี้จะต้องมีคำว่ารออย่างเดียว นะครับรอไปก่อน แต่โชคดีตรงที่ว่ารอไม่นานครับประมาณ2เดือนเดือนครึ่งถึง2เดือนเท่านั้นนะครับโชคดีที่ดาวพฤหัสบดีถอยหลังช้าน้อยมากเลยนะครับจะเดินประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนอย่าไปติดตามเพิ่มเติมในช่วงนั้นนะครับ ประมาณ กลางเดือนหรือปลายเดือนตุลาคมครับก็จะอัพคลิปก็ฟังได้ตอนนั้นทีนี้เมื่อมันต้องรอทำยังไงล่ะ ก็ทบทวนนะครับว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันดีแล้วหรือยังมีข้อแก้ไขตรงไหนมีข้อบกพร่องตรงไหนรีบติดต่อรีบประสานงานกับ สิ่งต่างๆเพราะถ้าเดินดีปุ๊บก็จะได้รีบเดินหน้าต่อนะครับมันเป็นการหยุดชะงักนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าโรคระบาดกำลังจะรุนแรงขึ้นก็ได้เพราะเนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งการแพทย์นะครับถอยหลังก็คือบุคลากร ทางการแพทย์เนี่ยเหนื่อยและอ่อนล้ามานานมากแล้วนะครับ วันที่ 28 กันยายน 64 ไม่รู้ผมพูดไปหรือยังนะครับดวงสุดท้ายที่จะย้ายราศีในเดือนนี้นะครับ ทั้งถอยหลังทั้งเป็นนิดนี้มันหมายถึงว่าการแพทย์เนี่ยก็ต้องชะลอสังเกตดูว่าประเทศไทยเนี่ยคิดค้นยารักษาได้แล้วหรือวัคซีนเนี่ยนะครับได้แล้วแต่ว่ามันช้าครับมันยังไม่ถึงเวลาเห็นไหมมันต้องรอไปก่อนอะไรแบบนี้ครับมันก็ถึง คือถามว่าเอามันยังไม่ได้ ถอยหลังไม่ใช่เหรอตามจริงเนี่ยเขาถอยหลังตั้งแต่ราศีกุมแล้วครับแต่ว่าเข้าเขตในราศีมังกรเนี่ยวันที่18กันยาครับ คือนิ่งก็เริ่มแล้วอะครับนะครับคือ ทุกอย่างมันดูเหมือนแบบ อนาคตอะครับ ในช่วง5เดือนครึ่งที่ผ่านมาคือพูดง่ายๆว่าปีนี้ทั้งปีอะมันเหมือนเราอะไปเห็นอนาคตแต่เรายังไม่สามารถทำอะไรได้สำเร็จได้นะครับ ในบางคนนะแต่บางคนก็สำเร็จอยู่ที่พื้นดวงชะตาของแต่ละคนครับว่าเข้มแข็งแค่ไหนอะไรแบบนี้ ทีนี้ ถ้ามันเป็นลักษณะของดวงเมืองดวงโลกด้วยนะครับมันหมายถึงการบริหารการจัดการนะครับ มันไม่ไปหน้า มันถอยหลังอะถอยหลังตามดาวไอ้ไม่ได้โยงการเมืองนะแต่หมายความว่าการบริหารของคนทุกคนของระดับโลกครับและประเทศด้วยและตัวเราด้วยนะครับทุกคน12 ราศีไม่มีข้อยกเว้นไม่มีเว้นใครไม่เว้นใครนะครับทุกคนก็จะหละหลวมนะครับทั้ง เสื่อมศีลธรรมกันทั้งไม่อยู่ในกฎหมายกฎระเบียบกันนะครับคือดาวพฤหัสบดีมันครอบคลุมทั้งหมดเลย ในเรื่องของ กฎระเบียบข้อบังคับ การเรียนรู้การพัฒนาการต่อยอดทุกอย่างจะถูกชะงักหมดเลยนะครับ ก็คือการแหกคอกด้วยนะครับ มันไม่ได้แปลว่ากฎหมายหรือรัฐธรรมนูญอย่างเดียวนะครับหรือการบริหารอย่างเดียวมันยังหมายถึง ศีลธรรมจริยธรรม ปัญญาด้วยอะไรแบบนี้ถอยลงคลองหมดเลยนะครับช่วง2เดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะร้ายนะครับต้องระมัดระวังตรงจุดนี้เพราะมันเกี่ยวข้องกับดาวประจำตัวด้วยนะครับแปลว่าวาสนาของเราก็จะอ่อนด้วยเพราะถอยหลังนั่นเอง แต่แค่2เดือนทนเอาครับสู้ๆเนาะต่อไปเรามาเริ่มต้นเดือนนี้กันนะครับที่จะมีการโคจรยกย้ายราศีก็คือดาวเกตดวงแรกเข้าสู่กรกฎวันที่3กันยายน64ดาวเกตเป็นดาวนอกสองหัวอย่างที่บอกไปในคลิปการพยากรณ์รวม4เดือนนะครับใครยังไม่ฟังสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะครับเพราะว่ามันเป็น ระยะยาวเนาะที่ให้เรารู้ก่อนล่วงหน้าทีนี้ ทำไมถึงเป็นดาวสองหัวเขาเป็นดาวอภัยกฤษหมายถึงการฟื้นฟู ให้พลังกับดาวดวงอื่นได้ เขาไม่เลือกข้างเขาอยู่ดาวศุภเคราะห์ก็ได้บาปเคราะห์ก็ได้ถ้าเขาไปกุมดาวศุภเคราะห์เขาก็ฟื้นฟูให้พลังกับดาวศุภเคราะห์ให้เกิดผลดีในดวงชะตาแต่ถ้าไปเกาะกลุ่มกับดาวบาปเคราะห์ ก็จะให้ผลที่ร้าย ตรงกันข้ามนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังอย่างเช่นอยู่ในราศีกรกฎเล็งกับดาวเสาร์ที่อยู่ในราศีมังกร นะครับในช่วงแรกยังมีดาวประจำตัวเข้ามานะครับก็จะกลายเป็นว่าฟื้นฟูให้แสงกับดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรดังนั้นเนี่ยจึงมีดีมีเสียโชคดีที่มีข้อดีอยู่บ้างคือดาวเสาร์เนี่ยได้ตำแหน่งเกษตรนั่นเองก็คือความเข้มแข็งความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นความถาวร ในระยะยาวแต่ก่อนที่จะถึงระยะยาวสิ ต้องผ่านไทม์ไลน์ที่เจ็บปวดเพราะว่าดาวเสาร์ เนี่ยมันเป็นดาวประธานแห่งบาปประเคราะห์หมายถึง ความ เหนื่อยความยากความลำบากความ อดอยากความ กดดัน อะไรแบบนี้ครับยิ่งดาวเกตเล็งก็แปลว่าโอ้ยิ่งเหนื่อยหนักแบกภาระและกดดันอย่างยิ่งยวดแต่วิธีการแก้ง่ายนิดเดียวคือปล่อยวาง แต่ไม่รู้ใครจะทำได้หรือเปล่านะ เพราะดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยมันยึดมั่นถือมั่นครับยึดมั่นในสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเป็น ให้ปล่อยวางอย่ายึดติดเพราะไม่งั้นเราจะทุกข์มากด้วยนะครับเพราะว่า ดาวเสาร์ถอยหลังด้วยนะครับมันก็หมายถึงย้ำคิดย้ำทำอย่างนั้นนะ ดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวคนแก่ ก็จะหลงหลงลืมลืมนะครับก็คือ คิดวนไปวนมาอยู่ในราศีมังกรในทางธรรมเรียกว่าภพชาติภพชาติในที่จะหมายถึงการเวียนว่ายตายเกิดก็หมายถึงว่าวนแล้ววนอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก คือมันปล่อยวางไม่ได้สักทีอ่ะนั่นแหละครับยิ่งเป็นเกษตรยิ่งมั่นคงอีกกลายเป็นว่ามันปล่อยวางไม่ได้คือดวงดาวกระแสสัมพันธ์มันแรงมากแต่ใครปล่อยวางได้ก็จะเกิดความทุกข์น้อยลงนะครับอยู่ที่อย่างตัวผมเองอ่ะก็เป็นคนเครียดง่ายเป็นคนยึดติดไม่ได้เป็นคนยึดติดนะแต่หมายถึงเครียดง่ายครับพยายามปล่อยวางเท่าไหร่มันก็ออกจากหัวไม่ได้สักทีอะไรประมาณนี้ดังนั้นเราต้องหาตัวช่วยนะครับว่าตัวเราเนี่ยจะผ่อนคลายได้ง่ายทำอย่างไรนะครับพยายามไป ไปหาตัวตนให้เจอว่าอะไรที่ทำให้เรานั้นสามารถปล่อยวางได้นะครับก็จะดีขึ้นต่อไปดาว อังคารย้ายราศี เข้าสู่ราศีกันวันที่6กันยายน64ได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับดวงที่2มหาจักรหมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟันก็คือเหนื่อยเพราะดาวอังคารคือดาวแห่งการ action นะครับ มีดีมีเสียมหาจักรหมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟัน คือมันต้องกระทำไงมันต้อง action เนี่ยอะไรแบบนี้ครับมันคือต้องเหนื่อยแต่เหนื่อยแล้วได้รับผลสำเร็จก็ยังดีอย่าเกี่ยงงองกับโชคลาภอย่างน้อยทำดีมีผล เหนื่อยแล้วได้รับผลที่ดีดีกว่าทำอะไรแล้วเสียเปล่าที่ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรกลับคืนมาเนาะดังนั้นเนี่ยก็ เข้าดาวอังคารที่ดีก็คือการมุมานะความขยันความ ตั้งมั่นนะครับถ้าเราไม่เข้าในทางดีมันจะเป็นร้ายก็คือการใช้อารมณ์การมุทะลุดุดันทำอะไรแล้วก็พัง พังมันอยู่นั่นแหละกว่าจะรู้ตัวกว่าจะสำเร็จกว่าจะได้ก็หมายถึงเราต้องมีสติเท่านั้นดังนั้นเนี่ย ถ้าไม่อยากทำหลายรอบไม่อยากพังทลายในสิ่งต่างๆก็ให้มีสติในการกระทำแล้วก็มุ่งมั่นซะทุกอย่างก็จบแล้วก็จะได้รับผลประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ ต่อไปดาวศุกร์ย้ายราศีดวงที่3เข้าสู่ราศีตุลได้ตำแหน่งเกษตรในวันที่8กันยายน64มีดีมีเสียดาวทุกดวงจะมีดีมีเสียหมดในเดือนกันยายนยกเว้นดาวพฤหัสบดีดวงเดียวที่เสียอย่างเดียวนะครับ บอกไปแล้วในคลิปการพยากรณ์รวมเนาะดาวศุกร์เป็นเกษตรคือความรักและความ การเงินเนี่ยมั่นคงนะครับเกิดความมั่นคงเรื่องของความสัมพันธ์ความรักอย่างยาวนานและการเงินที่ดีด้วยแต่ บรรเลงกระดาวมฤตยูดาวมฤตยูคือดาวอาเพศดาวที่แบบพลิกผันแบบไม่คาดฝันแบบฉับพลันแบบกระทันหันทันด่วนดังนั้นเนี่ยเป็นดาวที่แบบ มาแล้วเซอร์ไพรส์เลยนะมันพลิกจากขาวเป็นดำจากหน้ามือเป็นหลังมือ ยกตัวอย่างเช่นจากจนเป็นรวยจากรวยเป็นจนก็คือการที่ คนรวยคือล้มละลายคนที่ จนถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่1อย่างเงี้ยก็รวยข้ามคืนเลยครับเห็นไหมมันพลิกร้ายพลิกดีได้หมดนะครับดังนั้นวิธีการแก้ที่ง่ายที่สุดก็คือ อย่าคาดหวังพระดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรักความสมหวังความคาดหวังแต่เลงกระดาวมฤตยูที่พลิกผันไม่แน่นอนดังนั้นเนี่ย วิธีการแก้ก็คืออย่าคาดหวังมันก็จะไม่มีวันผิดหวังแน่นอน นะครับคือตัดไฟแต่เริ่มจบนะครับ ถ้าเราคาดหวังเมื่อไหร่ผิดหวังทันทีนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นคำพยากรณ์ว่า ผิดหวังอย่างไม่คาดฝันนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าคาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนั่นเองเนาะพอเข้าใจนะทีนี้ดาว อาทิตย์นะครับย้ายราศีดวงสุดท้ายวันที่ 17 กันยายน 64 เป็นดาวคู่มิตรของดาวประจำตัวคุณย้ายราศีเข้าสู่ราศีกันเนี่ยได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนิจหมายถึงกำลังจะสู่ภาวะอับแสงที่สุดในรอบปีในเดือนหน้า ก็คือเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในราศีกันเนี่ยก็ตามจริงมันเป็นราศีทั้งดีและเสียเพราะอยู่ในภพ อริของดวงเมืองดวงโลกนะครับมันจึงหมายถึงว่าแบบยากเข็น ลำเค็ญนะครับแต่ว่า มันก็มีข้อดีอยู่เพราะราศีกันเนี่ยเป็นราศีสวยและเป็นราศีแห่งการเอาตัวรอดดังนั้นเนี่ยมันก็หมายถึงว่า ต้องขยันนะแล้วมันจะเอาตัวรอดได้แล้วมันจะมีการเอาตัวรอดได้ด้วยต้องมีสติอะไรแบบนี้ครับ อย่าพบการงานของคุณการกระทำและเวรกรรมหมายความว่าทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นดังนั้นเนี่ย พยายาม อย่ายึดติดอีโก้อย่ายึดติดกับภาพลักษณ์อย่ายึดติดกับชื่อเสียงพยายามปล่อยวางทั้งหมดนะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยมันบีบบังคับในการแบบยึดมั่นถือมั่น ดังนั้นเนี่ยถ้าเรายึดมั่นถือมั่นชื่อเสียงเราเนี่ย จะเดือดร้อนได้นะครับแล้วก็นำมาซึ่งปัญหาเรื่องการงานด้วย ตามจริงมันดีนะดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนการงานเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นว่าอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยต้องโชว์ผลงานหน่อยแต่มันมีไหวพริบชาญฉลาดที่จะเอาตัวรอดได้แก้ไขได้นะครับดังนั้นเนี่ยสติมาปัญญาเกิด ก่อนจะทำอะไรคิดทุกครั้งแล้วคุณจะรอดแล้วคุณจะดีมีชื่อเสียงและเด่นดังคือพลิกให้ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวอาทิตย์ที่ดีนั่นเองก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับอย่าลืมนะครับดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวเนี่ยถอยหลังหมายความว่าอ่อนน้อมถ่อมตนให้มากเพราะไม่งั้นเนี่ยจะเป็นศัตรูกับผู้ใหญ่นะครับมันจะเป็นการขัดแย้งระหว่างผู้ใหญ่กับตัวเรานะครับในเรื่องของการเงินด้วยนะครับหมายความว่า ชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรแบบนี้ปัญหาเรื่องการเงินจะตามมาเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในภพการเงินนะครับรายได้ของเราดังนั้นเนี่ย อาจจะมีการสิ้นสุดเรื่องของการงานก็ได้ด้วยนะครับแล้วไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ อะไรแบบนี้ครับมันก็ แต่มันยังไม่ใช่เดือนนี้หรอกนะครับมันจะเป็นในเดือนแบบตุลาพฤศจิกาอย่างเงี้ยครับมันจะผ่านภพวินาศนะครับดังนั้นเนี่ยพอภพวินาศมาถึงการสิ้นสุดไงก็จะกลายว่าเปลี่ยนแปลงแบบ ถาวรไปเลยนะครับแต่เรื่องมันจะแดงตรงนี้แหละนะครับมันจะเริ่มมีปัญหากันตอนนี้แหละตอนที่ดาวพฤหัสบดีถอยหลังกลับมาเนี่ยเพราะตัวเราเนี่ย ไป เจอกับดาวเสาร์คู่ต่อสู้นั่นเองนะครับเป็นคู่พระคู่โจรเนาะแต่มันจะเกิดผลดีในระยะยาวนะครับไม่ต้องตกใจเนาะมันจะต้องเจอเหตุร้ายก่อนแต่มันจะดีในระยะยาวยังไงก็ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ยังไงก็กดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ